ครับสวัสดีตอนเย็นวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งของการ เตรียมงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตณ วัดป่ามหาวีระวงศ์ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี แล้วก็การเตรียมงานต่างๆก็ถือว่ามีความ คืบหน้าไปพอสมควร ก็เป็นอีกไลฟ์หนึ่งที่ จะให้ทุกท่านได้เห็น ในถึงความคืบหน้าของการ ที่ เตรียมงานต่างๆ คือ ขณะนี้ก็ถือว่าการเตรียมสถานที่ตรงบริเวณ มณฑลพิธีใหญ่เป็นใหญ่ ก็ เริ่มมีการประดับตกแต่ง ต้นไม้ดอกไม้ต่างๆ เป็นบางส่วนบ้างแล้ว แล้วก็กลางคืนก็ทาง เจ้าหน้าที่ฝ่ายไฟประดับตกแต่งไฟฟ้าก็จะมีการทดสอบ ในส่วนของ การทดสอบ ไฟแสงสีต่างๆในช่วงเย็น นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเย็น วันนี้ทางสารวัตรกำนัน ตำบลชะอม ก็ได้นำรถมาเพื่อที่จะมาล้าง พื้นที่โดยรอบทั้งหมด ของวัดก็ต้องขออนุโมทนากับทาง สารวัตรกำนันตำบลชะอม ที่ถือว่าเป็นหน่วยงานเป็นรถส่วนตัวของท่านที่นำมาถวายทำถวาย แล้วก็ในส่วนของฝ่ายงานส่วนท้องถิ่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลตำบลชะอม ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ รวมทั้งญาติโยมพุทธศาสนิกชนเองก็ มีส่วนร่วมใน การ มาเตรียมงานเตรียมการตรงนี้กันอย่างขยันขันแข็งทั้งนี้ก็เพื่อเป็นเกียรติประวัติเป็นประวัติศาสตร์ ให้กับ พื้นที่แห่งนี้เพราะว่านับตั้งแต่ มีการสร้างวัดป่ามหาวีระวงศ์แห่งนี้ขึ้นมาก็ถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่
ถึงอาจารย์ชาวลาเลย
ในฝ่ายพระสงฆ์เองก็นับตั้งแต่ท่าน
อาจารย์ชาวลาหยุดแกมานั่งคุม
เจ้าพระคุณสมเด็จหลายๆรูป ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชซึ่งท่านก็เมตตาเป็นองค์ประธานอุปถัมภ์ท่านก็เดินทางมาเมตตามาเมตตาที่นี่บ่อย ก็เป็นเมตตาอุปถัมภ์เมตตาต่างๆอยู่ ตลอดนับตั้งแต่สร้างวัดเป็นต้นมา นี่ก็เป็น บรรยากาศยามเย็นที่เห็นนี้ไม่ใช่ว่าฝนตกแต่ว่าเป็น บรรยากาศของ การ ล้างพื้นที่ล้างสถานที่ ซึ่งก็ล้างตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นมา ส่วนนี้ก็เป็น มณฑลพิธีกลางมณฑลพิธีใหญ่ที่จะจัดพิธี ในตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าทั้งสามวัน มณฑลพิธีกลางเต็นท์กลาง ก็จะอยู่บริเวณนี้ถือว่า มีความโอ่โถงอลังการใหญ่โตพอสมควร ก็น่าจะจุคนได้ มากหลายร้อยคนอยู่ในระหว่างการประกอบพิธีฉะนั้นเรื่องฝนฟ้า จริงๆก็ไม่อยากให้มีแต่ถ้ามีฝนตกลงมา ก็ไม่น่าห่วงอะไรเพราะว่ามี การเตรียมการ ต่างๆ ไว้รองรับสถานการณ์อยู่แล้วในส่วนของการจัดเตรียมพิธีต่างๆนี่ก็เป็นในส่วนของ ดอกไม้ ต้นไม้ที่นำมาประดับตกแต่งสถานที่ ให้เกิดความสวยงาม นี่ก็เป็นในส่วนของต้นไม้ที่จะเตรียมในการประดับตกแต่ง ก็ช่วงเย็น พระสงฆ์พระภิกษุ ในวัดพระสงฆ์ในวัดป่ามหาวิรวงศ์ นำโดยท่านเจ้าวาดพระครูประหลัดพัชรพล ก็นำ พระภิกษุพระสงฆ์ มา เตรียมการทำความสะอาดก็ต้องทำไปเรื่อยๆเพราะว่าไปทำก่อนงานก็อาจจะไม่ทันแล้วก็จะทำไปเรื่อยๆนี่ก็เป็น ท่านเจ้าวาดวัดป่ามหาวิรวงศ์ พระประสงค์ที่มาช่วยงาน ส่วนด้านใน ตอนนี้การ ประดับ ตกแต่งสถานที่ หรือว่าการเตรียมการเพื่อที่จะเตรียม ลูกเตรียม ลูกนิมิต ให้ผู้ที่จะมา ร่วมในพิธีได้ปิดทอง เป็นประวัติศาสตร์เป็นบุญแห่งชีวิตก่อนที่ลูกนิมิตเหล่านี้ จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขต แห่งสังฆกรรมของพระสงฆ์ ไปตราบนานเท่านาน ตลอดไป ก็จะมีการเปิดโอกาสให้ พุทธศาสนิกชนได้มา ร่วมกันในการปิดทองซะก่อน ก็เป็นทางญาติโยมจิตอาสา ทราบจากท่านพระครูประหลัดว่า โยมจิตอาสามาช่วยประจำท่านรองสารวัตรแก่งคอย มาช่วยใน กิจกรรมของวัด ในการต่างๆอยู่เป็นประจำ การเตรียมลูกนิมิตนอกจากลูกใหญ่ๆลูกนิมิต เก้าลูก สำคัญ แล้วก็ยังมีลูกนิมิตที่เป็นลูกนิมิตลูกเอก ที่ เตรียมไว้เพื่อให้ท่านที่ประสงค์จะ เป็นเจ้าภาพตัด ลูกนิมิต ร่วมกับทาง เจ้าภาพทั้งเก้าท่าน ก็ได้มีการเตรียมการ คืบหน้าไปพอสมควร การประดับตกแต่งผ้าระบายโดยรอบทั้งหมดก็ต้องขอขอบคุณ ทางกรมโยธาธิการและผังเมือง ที่ส่งเจ้าหน้าที่มาประดับผ้าระบาย ตกแต่งได้ ทั้งงานสวยงาม ในระยะ สองสามวันที่ผ่านมาวันนี้ก็ยังมีการประดับตกแต่งอยู่ นี่ก็เป็น นิมิต ลูกนิมิต ทั้งแปดลูกโดยรอบที่จะเป็น ถือว่าเป็น เขต สัญลักษณ์ ของ การ ทำสังฆกรรมของสงฆ์ในอนาคตสืบต่อไป เราก็จะมีโอกาสได้เห็นแค่วันนี้หลังจากที่ลูกนิมิตได้ฝังลงดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเป็นเขตที่ จะอยู่คู่กับ วัดแห่งนี้อยู่คู่กับพระพุทธศาสนาไปอีกตราบนานเท่านั้น นี่ก็เป็น ในส่วนของ บรรยากาศยามค่ำเหมือนเมื่อวานนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่ง วานนี้ก็เมื่อวานนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลง ในส่วนของ สถานที่ประดิษฐาน คุณแม่ บุญเรือนรูปเหมือนของคุณแม่บุญเรือนจงบุญเติม ซึ่ง พื้นที่เห็นนี้เป็นพื้นที่ทางสารวัตรกำนันตำบลชะอม ท่านได้นำรถมาล้างพื้นให้ ทั่วทั้งวัด ก็ถือว่างดงามสะอาดสะอ้าน ทำให้พื้นที่นั้น โลกเตียนสะอาดสะอ้าน ขึ้นมาทันที นี่ก็เป็นจุดที่จะกราบ พระ หมดเมือง ซึ่งจะมีการก่อ หล่อถวายไว้ในจังหวัดต่างๆ จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด องค์ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่สี่ โดย ประดิษฐานประจำจังหวัดสระบุรี แล้วก็เลือกที่จะ นำมาประดิษฐานไว้ที่วัดป่ามหาวีระวงศ์ก็ปิดทองอย่างสวยงาม เตรียมเพื่อที่จะให้ญาติโยม พุทธศาสนิกชนที่มากราบไหว้ได้ สักการะขอพร ส่วนด้านนี้ก็ มาดูบรรยากาศอัน สวยงามอาจจะลายตาสักนิดหนึ่ง นี่ก็จะเป็นที่ประดิษฐาน รูปเหมือนของคุณแม่เป็น ที่ประดิษฐานชั่วคราวเพราะว่า ทราบจากทางเจ้าวาดแล้วก็ทางประธาน โครงการก็คือ ทาง ท่านพระครูสิริสารโสพลหลวงพี่เป็ด เลขาธิการวัดสัมพันธวงศ์ก็ทราบว่าจะมีการ สร้างมณฑปประดิษฐานไว้ให้กับ คุณแม่ ของเราเป็นการถาวรแต่ว่าเบื้องต้นนั้นก็จะเป็นการ ประดิษฐาน ชั่วคราวเพื่อให้ ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าท่านที่เขาเคารพนับถือในคุณแม่หรือท่านที่อาจจะยังไม่รู้จัก ได้มากราบขอพรคุณแม่ ก็เป็น รูปหล่อเหมือนรูปเหมือนของคุณแม่ที่หล่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มณฑลพิธีวัดสัมพันธวงศ์ เมื่ออาจจะนับถึงปีนี้ก็น่าจะ สิบกว่าปี ซึ่งหลังจากที่ มีการหล่อที่วัดสัมพันธวงศ์ครั้งนั้นแล้วก็ประดิษฐานไว้ที่วัดสัมพันธวงศ์ แล้วก็เมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็อัญเชิญมา ไว้ที่วัดป่ามหาวีระวงศ์แห่งนี้เพื่อที่จะ ให้ บุญบารมีของคุณแม่นั้นได้ช่วยสร้างวัดสร้างวา แล้วก็ช่วยในการปกแผ่บารมีของคุณแม่ช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหาให้กว้างไกลขยายออกไปก็ท่านที่มาแล้วก็สามารถที่จะมากราบขอพรคุณแม่บุญเรือนจงบุญเติม องค์นี้มีประวัติศาสตร์ เพราะว่าถือว่าเป็นการหล่อที่มณฑลพิธีวัดสัมพันธวงศ์นั้นเป็นครั้งแรก รูปหล่อรูปเหมือนที่เท่าขนาดเท่าองค์จริง นี่ก็บรรยากาศช่วงเย็น ของ วันนี้ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็น บรรยากาศช่วงเย็น ก็หลังจากที่ เราได้เตรียมการถือว่าเป็นงานใหญ่ๆการใหญ่ๆมา หลายวัน ด้วยกัน ตอนนี้ก็ เป็นการเริ่มเก็บรายละเอียดของงานต่างๆ เพื่อที่ถึงเมื่อถึงเวลาก็จะได้เข้าสู่ พิธี และก็ปฏิบัติกันได้อย่างเต็มที่ นี่ก็เป็นส่วนของ ลูกนิมิต ซึ่งลูกนิมิตก็ ลูกสำคัญที่จะเป็นเขตสำคัญก็คือทั้งแปดลูกแล้วก็มีลูกบริวาร ซึ่งจะเป็นเขตรอบนอกเขาเรียกว่า นอกจากมีลูกนิมิต ที่เป็นเขตสำคัญแปดลูกรวมทั้งลูกที่เก้าเป็นสัญลักษณ์แล้วก็ยังมีเพื่อเพื่อความมั่นคง เพื่อเป็นการ เป็นเชิงสัญลักษณ์ว่า มีความมั่นคงหนักแน่น ก็จะมีลูกนิมิตที่เป็นลูกบริวาร ล้อมรอบอีกชั้นหนึ่ง ซึ่ง ก็มี ท่านที่มีความประสงค์ได้จับจองเป็นเจ้าภาพแล้ว น่าจะ ทราบจาก ผู้ที่ดำเนินการคณะกรรมการดำเนินงานก็มี มากพอสมควร นี่ก็เป็นลูกนิมิต ก็ หลังจากที่ นำมา แขวนไว้เพื่อที่จะรอการตัดก็เริ่มมี ท่านที่เคารพนับถือ ลูกศิษย์ลูกหาหรือท่านที่ทราบข่าวก็เริ่ม ทยอยเดินทางมาเพื่อที่จะมา ปิดทองลูกนิมิตก่อนเพื่อนแล้ว เป็นการผูกงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตที่ จะไม่มีมหรสพสมโภช เน้นไปที่ สังฆกรรมของพระสงฆ์ เป็นสำคัญ เพราะว่า เพื่อที่จะเป็นการเขาเรียกว่าทำให้เรียบง่าย ซึ่ง ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นความพร้อมหรือว่าความคิดเห็นของแต่ละที่แต่ละแห่งนั้นไม่เหมือนกันฉะนั้นส่วนที่วัดป่ามหาวีระวงศ์นี้ก็จะทำเป็น เน้นในเรื่องของสังฆกรรม ของพระสงฆ์นั้นเป็นสำคัญ ก็เลยจะไม่มีมโหรสพต่างๆสมโภชจะเน้นการปฏิบัติธรรมแล้วก็จัดเพียงแค่ สามวันสองคืนเท่านั้นก็ถือว่าแล้วเสร็จ โดยจะทำพิธี ตัดลูกนิมิตและผูกพัทธสีมาในวันที่สิบเก้า มิถุนายนช่วงบ่าย มีท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชจะ เป็นผู้แทนของเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต มาเป็นประธานสงฆ์ในการ ทำพิธีผูกพัทธสีมาในครั้งนี้ ในส่วนของฝ่ายฆราวาสก็จะมีท่าน ปลัด กระทรวงมหาดไทย พร้อมทั้งหน่วยงานราชการทั้ง ภายในระดับกรม อย่างเช่นกรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นต้น แล้วก็ทางจังหวัดก็จะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั้น มาร่วมในพิธี ในช่วงของพิธีก่อนที่จะเข้าสู่พิธีผูกพัทธสีมาเพราะว่า บางท่านอาจจะทราบแล้วบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบว่ามี ในวันดังกล่าวนั้นทางวัดป่ามหาวีระวงศ์ ได้รับ พระมหากรุณาธิคุณ จาก องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ท่านได้ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานเครื่องไทยธรรม สิบสองชุดเพื่อที่จะนำถวายพระสงฆ์ องค์เจริญชัยมงคลคาถา แล้วก็ถวายเจ้าวาดถวายพระเจ้าพระคุณสมเด็จผู้เป็นประธานสงฆ์ ก็วันที่ก่อนที่เราจะประกอบพิธีในวันที่สิบเก้า มิถุนายนก็จะมีพิธีที่เรียกว่าพิธีถวายเครื่องไทยธรรมพระราชทาน ก่อนเป็นเบื้องต้นก่อน จากนั้นก็จะเข้าสู่พิธี ตัดผูกพัทธสีมาตามลำดับ นี้ก็เป็นในส่วนของ หวาย เพื่อที่จะ ให้ ผู้ที่ จองเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตลูกบริวาร ได้ ตัดโดยรอบ ก็ถือว่า เป็นอุโบสถที่ ไม่ธรรมดาเพราะว่ามี ลูกนิมิตลูกลูกสำคัญที่เป็นเขตแดนของสังฆกรรมนั้นอยู่ รอบในแล้วก็จะมีนิมิตลูกบริวาร ที่จะเป็นสัญลักษณ์สำคัญนั้น อยู่รอบนอกอีกชั้นหนึ่งก็ถือว่าไม่ธรรมดา สำหรับการผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตณวัดป่ามหาวีระวงศ์ในครั้งนี้ ก็คงจะคลิป เมื่อช่วงบ่าย ก็เป็นคลิปที่ อาจจะ มีแสงแดดประกอบอยู่บ้างทำให้มองไม่ค่อยเห็นก็เลยลงคลิปไปก็มีการพาชมบางส่วนอยู่แล้วในตอนบ่าย ส่วนในช่วง ค่ำนี้ก็จะเป็นคลิปพาชมบรรยากาศสบายๆ ของการเตรียมงาน ใน การปลูกพัทธสีมาในครั้งนี้ก็จะเตรียมไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ ให้ใกล้งานเราจะได้ เกิดความสมบูรณ์มากที่สุด มีข้อบกพร่องน้อยที่สุด ส่วนท่านที่จะเดินทางมาในสามวันที่ดังกล่าวนั้นก็ อาจจะมีวันวันวันที่คนน่าจะมากก็น่าจะเป็นวันที่ สิบแปดตอนบ่ายที่จะมีพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล แล้วก็วันที่สิบเก้าตอนบ่ายซึ่งก็น่าจะมีพิธี สำคัญนี่ก็คือการปลูกพัทธสีมาแต่ว่าเวลาอื่นๆไม่มั่นใจว่าญาติโยมที่อยู่ในเขตพื้นที่หรือจังหวัดอื่นๆเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ จะเดินทางมามากมายเท่าใด และถ้าหากว่าท่านประสงค์จะเดินทางมา ก็จะมีทางฝ่ายของทางพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลตำบลชะอม รวมทั้งทางสภ.แก่งคอยแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่จะมาช่วยอำนวยความสะดวก ก็จะมีการจัด ในส่วนของรถรางเพื่อที่จะให้เดินทางเข้ามาอย่างพื้นที่ มีการจัดที่จอดรถไว้รองรับให้ทุกท่านแล้วก็จะมีการ ในส่วนของการจัดงานการจัดเตรียมจัดส่ง ทาง ผู้ที่จะมา ร่วมบุญนั้นเข้าสู่สถานที่ลานบุญแห่งนี้ ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ก่อนที่จะจบคลิปในช่วงเย็นด้านหน้าอุโบสถ หลังนี้ ในยามเย็น ก็ ขอเชิญชวนทุกท่านวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มิถุนายน ร่วมในพิธี ผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตณวัดป่ามหาวีระวงศ์ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีร่วมกัน เป็นงานบุญเป็นลานบุญล้วนๆเพราะว่า เน้นในการปฏิบัติธรรมเน้นในการ ทำบุญ เน้นในการถวายการต้อนรับพระเถรานุเถระพระมหาเถระผู้ใหญ่ ที่จะเดินทางมา ประกอบพิธีในวันดังกล่าวเป็นสำคัญ แล้วก็เป็นงานที่ หากเป็นงานผูกพัทธสีมาฝังลูกนิมิตที่จัด จำนวน วันที่น้อยอาจจะแตกต่างจากที่อื่นอยู่บ้างเพราะว่า จะเน้นความเรียบง่ายแล้วก็เน้นสังฆกรรมนั้นเป็นสำคัญก็เลยอาจจะไม่มีมโหรสมโหรสพ ต่างๆสมโภชเหมือนกับอารามอื่นๆเหมือนกับวัดอื่นๆ เหมือนกับบ้านอื่นๆ แต่ว่าที่อื่นมีความพร้อมเขาก็จะดำเนินการได้ไม่เป็นไรแต่ว่าที่นี่ก็จะเน้นในส่วนของ ความเป็นวัดป่าดังที่เราได้สร้างถวาย สร้างขึ้นมา ก็ขอ จบ ในส่วนของคลิป นำทุกท่านเข้าชมในช่วงเย็นไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงจะมาไล่ให้ทุกท่านได้ชมในโอกาสต่อไป